เปล่าครับ
บอสนะ บอสนะ
ผมถือ
บอส
ไม่ผมเอามาแจก
เอามาแจก พี่เป้าให้ผม
ใส่ได้เปล่าแน่นเปล่า ฮะ
มันจะสั้น ว้าย ก็ยังปวดท้องอยู่
แกงั้นเดี๋ยวเอารถ
กองสิบค่ะกองสิบ
ไปเลยไปด้วยกันเลย
ฮะอะไรอ่ะ ห่อกลับบ้าน
ไก่ไหมคะไก่
คืออะไร
ไก่ไหมคะไก่
เพลงเพราะ
ไก่ไหมคะไก่
เอามาจาก
ไก่ค่ะทำไมสิบไม่สิบ
เอามาจากข้างล่างเหรอข้างบนเหรอ เอามาจากข้างบนเหรอ
เปล่าพี่ซื้อกินเมื่อกี้
อ๋อ
ก็พี่กินไม่หมดแกมา การการเห็นพี่เป็นขนาดนั้น เออต้องหลบกล้องอ่ะพี่แบบ
แต่ว่าหลายคนบอกของลง
ขอโทษค่ะ ขอโทษที่ที่ติดกล้องค่ะ
เห็นไหม
น้ำเนี่ย เป้า
อย่าถ่ายนี้นะคะ
ไปกัน
ไม่ใช่พี่
ดูดูมือพี่เป้าดูมือพี่เป้าโอ้ยเนี่ย
ถ่ายรวมกันได้ไหม เซลฟี่เป็นหนึ่งเซลฟี่
ชน คืออะไรครับพี่ตุ๊ก ไปปชน
ดียังไม่ทัน
เหรอ
เดี๋ยวไม่ทันแล้วเมื่อกี้
เดินย้อนมาทางนี้ ไม่ไม่มีบัตรก็
ยืนเดี่ยวๆให้ดูสักรูป ไม่ได้เลยอ่ะเดี่ยวๆไม่ไม่เดี๋ยวหนูให้
ไม่ไปแล้วอยู่นี่แล้ว
ตรงนี้ละ
แสงดีตรงนี้แสงดี ขาวเชียว
ขาวเชียว สวยสวย
สวยสวย
สวยแมว
สวยสวย
ว่าเหรอครับ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยหอม
ของไข่เจียว
หอมไข่เจียว พี่ไปปรับ
ฟังไอ้ ออริจิกับเพลง ร้องสดอันไหนเพราะกว่า
อันไหน
ฟังไม่ทัน เขาเปิดกรอบหูอยู่
ลงไปนู้นไหมพี่เปิ้ลอ่ะพี่เปิ้ลถ่ายจากพี่เปิ้ลถ่ายจากตรงนู้นอยู่
ใช่ไรหายใจไม่ออก
ไม่ทันแล้วเก็บหมดแล้ว
มุมนี้แหละพี่
รถติด
ขาว
ถ่ายรูปเหรอ นี่ไงเดี๋ยวให้ พี่ชาถ่ายพี่นุ๊กคู่หนึ่งรูปหนึ่งใช่ไหม ไม่พอได้หมดแล้วได้เยอะแล้วเออได้เยอะแล้ว
ก็ได้รูปรวมแล้วพี่ถ่ายเลย จ้า จ้าจ้าจ้า
ไม่มีน้อยใจไง
ไม่มีน้อยใจ
มาถึงน้องมาถึงน้องน้องหนีไงน้องลงไง
น้องหนี น้องหนีไง
แล้วมีการถามว่าไม่เห็นใจอะไรอ่ะ
ไปทำไม
ไม่มีบัตรประชาชน
ไปทำบัตรประชาชน
ขอถ่ายรูปหน่อย
บอสกัน บอสถ่ายรูปหน่อย
เราถอด
โบทเสื้อเสื้อมันสั้นไปปะ
เนี่ย
รอแล้วบอสรอ กล้องพี่เปิ้ลไปไหน
ไอ้กัดเดี๋ยวบัง
บดอยู่ข้างหลัง
อ่ะเร็วเร็ว อ่าสามหนุ่ม
ดีงาม
สามหนุ่ม
เราอยู่นู่นนะ
เราหันหน้าให้คนละฝั่ง หามุม
หามุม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 ไหนหล่อสุด เราเนี่ยหามุมเอง
สรุปเขามองกล้องนู้น
เขามองกล้องพี่เปิ้ลอยู่
นกนกมองนกมองชมนกชม
ธรรมชาติเลย
มองความสวยของพี่นะ
คุณหลบกันก่อน
โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ฟีด
ร้อนนะหล่อไปไหนพี่อ่ะป้าตุ่นมอบให้น้อง
เรา หายอ่ะมันจะไม่ออก
เดินไหมไปไหน
เด็กๆไป
ขอบคุณมาก เด็กๆขอบคุณมากไหว้กันหลายรอบ
ไหว้ รอบที่สิบห้า
แบบว่า
ร่วมไปอีก
บ้านหวยดูดีๆอยู่กับกีส แล้วอันนี้ของใครอ่ะ
เอ่อเป๋าอ่ะเป๋า
มีหน้าแล้วมันเยอะจังวะโอ๊ต เจ๊ก็รู้ว่าทำไมเจ๊ถึงเยินขนาดนี้วะ การการการของอาจารย์ด้วยดิ
กล้วยกล้วยครับดอกจอกเด้อ
ดอกจอกโอ้โห
ไข่มอดกินน้ำแดงด้วย ให้กัดไปสี่เนี่ยก่อนนี่